You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도. You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
มาเดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยมาบอกกติกาที่กูงงมึงไม่บอกกติกาพวกกูก่อนวะ ไอชิบหายมันคือเป็น
แล้วคนก็รอ
เล่นเกมที่อะไรรู้อยู่คนเนี้ย
จะแตกว่ะ
เดี๋ยวกูจะปาใส่มัน มันเป็นการซ้อนแผน คนอย่างมันต้องเจอคนอย่างกู ถึงจะสะสม
กูวางแล้วจิ้มมันจิ้ม
วันนี้นะครับ ผมจะมาให้พวกพี่เราเล่น challenge กัน ก็คือมีลูกโป่งอยู่บนหัว แล้วพวกพี่จับไม้ แหลมไม้กุด
ไม้มีทั้งหมดกี่อันที่ให้เลือกจับเนี่ย
มีทั้งหมด7 อัน
7 อันจะมีอันแรกอยู่อันเดียว
ใช่ครับ
ต้องปิดตาไหม
ฮะ ไม่ต้องปิดเรื่อง
กติกาคือ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อันนี้แผนซ้อนแผนเหรอ
แค่นี้พอแล้ว พอแล้วแค่นี้พอแล้ว
นี่ผมมาแกล้ง พวกพี่ๆเนี่ยขวดเปล่านะเปล่านะ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เอาไปให้เขาเปิดแล้วน้ำมันจะพุ่ง ผมจะให้พวกพี่ดูว่า ในเนี่ยเป็นน้ำสีอะไร พี่รู้แล้วพี่อย่าบอกนะ
ให้พี่อยากดูว่าน้ำเป็นสีอะไร
กูแดกได้ไหมให้กูดูอะไร
อ๋อพี่อยากกิน
ให้กูยกกระดกด้วยก็ให้กูดูก่อนได้ไหมล่ะ
ว่าดูสีก่อนโอเคโอเค
ไอ้สัส กูว่าแล้วไอ้เหี้ยอะไรปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด แหมเดินปีเดิน ปีมากูเลยไอ้สัส
น้ำดันน้ำดัน
แหมเอามา ว่าแล้ว